สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะทุกคนนี่ ที่เห็นข้างหลังก็คือนี่ เป็น ข้าวโพดของหมู่เอ๋นะทุกคนนี่เห็นไหม กองใหญ่มากทุกคนยังไม่หมดรถกำลังมานู่นรถมาแล้วนู่น รถมาแล้วเข็นมาแล้ว ดูธรรมชาตินะทุกคนดูภูเขา ดูภูเขา ภูเขาแม่น้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะทุกคนนู่นอ่างเก็บน้ำ คือบรรยากาศดีมากครับทุกคนเนี่ย รถไถกำลังมาแล้วเอ้ ของแท้นี่ของแท้ พนักงานแบกกันทุกคน นี่ สิบห้าประมาณสิบห้าตันนะทุกคนนะ ประมาณสิบห้าตันบรรยากาศรถมาแล้ว รถมาจอดแล้ว อันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายนะทุกคน ประมาณหก เมื่อวานสี่ อันนี้สองประมาณหกเที่ยวนะทุกคนนี่ โอ้โหเข็นเยอะมากครับดูรถไถ เข็นเยอะมากนี่บรรยากาศล้อมรอบด้วยธรรมชาติทุกคน นู่นก็เป็นแม่น้ำนี่ อันนี้ก็จะเป็นของอันนี้เป็นของแม่ยายนะที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นของแม่ยาย ก็เยอะยังไม่เสร็จของแม่ยายนี่นี่ของผม นี่บรรยากาศก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาติทุกคนนี่ โอเค ผมก็จะได้ เอากระสอบข้าวโพดลงแล้วโอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย